อย่างทางด้านของฟินแลนด์บอกว่าตอนนี้อาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของยาพ่นจมูกที่จะมาใช้ป้องกันไวรัสโควิด-19 ที่เกิดขึ้นได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าใช้ยาพ่นจมูกแล้วจะไม่ต้องฉีดวัคซีนนะคะ ยังคงต้องฉีดวัคซีนกันอยู่ แต่ว่าเจ้ายาตัวนี้อาจจะมาเป็นการลดความเสี่ยงเท่านั้นเองค่ะ โดยทางด้านของหัวหน้านักพัฒนาของบริษัท Therapeutic Borealis Oil นะคะ นายคาโรโว วานาแนนนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทเภสัชภัณฑ์ของฟินแลนด์ค่ะ มีการระบุถึงการพัฒนายาพ่นจมูกของบริษัท ที่เขาจะใช้ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด-19 ซึ่งสามารถรักษานะคะ ใช้รักษาแล้วก็ป้องกันโรคควบคู่กับการฉีดวัคซีนได้ โดยสารออกฤทธิ์ของยาพ่นจมูกตัวนี้นะคะ ก็มีทั้งอะโพทินินค่ะ ไฮดรอกซิคลอโรควินนะคะ แล้วก็ไอเวอร์แมกทีน ซึ่งถือว่าเป็นยาที่มีประสิทธิภาพในการรักษาแล้วก็ป้องกันไวรัสโควิด-19 ได้ค่ะ โดยบริษัทเขาได้ใช้สารออกฤทธิ์เหล่านี้นะคะ ในลักษณะมุ่งเป้าไปที่เยื่อเมือกของทางเดินหายใจส่วนบน โดยสามารถป้องกันและลดความสามารถของไวรัสในการเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ รวมถึงป้องกันการเพิ่มจำนวนไวรัสได้ค่ะ ทำให้สามารถป้องกันโรคไวรัสโควิด-19 และยังเป็นการลดความเสี่ยงเมื่อมีอาการป่วยขั้นรุนแรงได้ แต่เขาก็บอกด้วยนะคะว่าไม่ใช่ว่าได้รับยานี้แล้วจะไม่ต้องฉีดวัคซีน มันจะช่วยป้องกันไม่ให้ติดเชื้อในสถานที่ที่มีความเสี่ยงเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาก็บอกว่ามันเป็นสารที่สามารถออกฤทธิ์ป้องกันได้ทันที และภายในเวลาที่จำกัด โดยทางด้านของ Therapeutic Borealis Oil นะคะ เขาก็บอกว่าบริษัทได้รับหนังสือแจ้งการรับจดทะเบียนจากสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐ เพื่อยื่นขอสิทธิบัตรสำหรับยาพ่นจมูกตัวนี้แล้วด้วยค่ะ
ก็เป็นความคืบหน้านะคะในการที่จะพัฒนาตัวยาหลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกเราเขาเรียกว่าออกผลนะคะ หรือว่าออกฤทธิ์กับตัวไวรัสโควิด-19 โดยตรง หรือแม้กระทั่งออกฤทธิ์ที่มีผลข้างเคียงเพื่อป้องกันร่างกายของมนุษย์ ไม่ต้องรับกับตัวไวรัสชนิดนี้นะคะ